สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาหาใส่บังลันนะครับนี่ครับบังลันที่เฮ็ดไว้ เนี่ยก็งวดที่แล้วได้ไปใส่ด่างกับไปบ้านเหียมาใส่ตู้เย็นไว้ครับ นี่ครับเป็นเนี่ย ปลาต้มครับ เบิ่งใน YouTube มาคือกันเพิ่นว่าใส่ปลาต้มอันเข้าครับผมก็สิมาลองเบิ่ง เอา ไปใส่น้ำกันเลยครับว่าสิได้ตัวบ่ได้ตัวมื้ออื่นเช้าสิได้มายามครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตใส่กันครับไปเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับ เป็นปลาต้มที่ว่า ยัดเข้าไปเลยครับ ใส่ด่างมาได้ผมก็ ปลาแหมาได้ผมก็มาปล่อยไว้นี่แหละครับ ใส่ประหยัดประหยัดเนี่ย20 บังเอา เขาบอกว่ารูดปากไว้ครับ นี่ครับน้ำ นี่ครับเอามองนี้แล้วรูดอ่ะ ที่เป็นยังไง หาเบิ่งไม้ครับ แหวกออกด้วย เปิดเชียร์พื้นที่ครับ ได้ลอยๆไว้ครับ บ่ให้น้ำท่วมหูนี้ไว้ นะครับขั้นแรกเราต้องเคลียร์ ปากมันก่อน เคลียร์พื้นที่ทางเขามันครับ มันม้ามที่ได้เขาทางนี้ โอเคครับ นะครับหลังแรกเรียบร้อยแล้วครับ ครับ มาไปใส่หลังต่อไปครับ หาหมองใส่ครับ ปลาผักบุ้งหมองเขาใส่เบ็ดงวดที่แล้วแล้วครับนี่ ใส่ ลุยใส่เลยเคลียร์พื้นที่ด้วย หมกเคยใส่จากเที่ยเลยนะครับครั้งแรกในชีวิตครับที่ใส่บังลัน จะเป็นยังไงบ้างเด็ดหรอก หาเบิ่ง ทางเขามันดีๆกัน เคลียร์ทางเขาครับ เพิ่นว่าจะให้อันนี้มันจมน้ำมันจะตายเพิ่นว่า เฉียงๆสิครับ นี่ เปิดปากให้มันเนี่ยจังหน่อย เอา นี่ละ เครื่องไม้ไว้ครับกันลืม เรียบร้อยครับ ไปล้างต่อไปครับผม นี่ครับเงี้ยเขาก็ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนครับ ยัดใส่บังเลยครับ นี่ มันต่อยปากไปครับ หาหม่องใส่บ้างนะ เคลียร์พื้นที่ด้วย นี่ครับโอ้หกเนี่ยครับ มัดไว้ครับบ่ให้มันลอยขึ้น เราก็จะให้น้ำท่วม บังครับ นี่ เคลียร์ปากครับ เอา ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ มืออื่นพุ่นละค่อยจะได้มาลุ้นน้ำกัน ไปครับไปล้างต่อไปครับ โอ้ใส่บังลันมาได้15อันเงียเบิดครับนี่ครับ ลองสุดใส่ไว้นี่นะครับอันที่15เงียเบิดอันเซนครับเงียบ่พอไว้ใส่ให้ได้20อันใส่บ่พอครับ เอามื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นน้ำกันครับว่าสิได้ตัวบ่ได้ตัว มื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับมื้ออื่นค่อยมาลุ้นน้ำกันครับผม
ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับหลังจากที่เราใส่บั้งใส่รันเมื่อวานนี้ครับเราที่พามายามบั้งครับ ว่าสิได้ตัวบ่ได้ตัวนี่ครับหลังแรก ใส่ไว้อยู่นี่แหล้วครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้าโอ้อากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย ครับเบิ่งดูเนี่ย เขาเขียวถึกฝนมาเขาก็เขียวงามหลาย ไปครับไปยามน้ำกันครับ ที่ได้ตัวบ่ได้ตัว เอา ลงมายามเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เป็นจั่งใด ใส่บั้งใส่รันเนี่ยคืออยู่บ่ ครั้งแรกในชีวิตเนี่ย โอ้ย เอามีหางอยู่ครับนี่แม่นบ่เนี่ยโอ้ยขี้เหี้ยหางมันเลย ว่าเป็นหางปลาไหล ตาลาย มีจักตัว เอ้ามันลุ่นเบื้องหลังนี่ครับมาเนี่ย เป็นจังไดเนี่ย โอ้เขามาดันงาออกครับ นี่ครับ เฮ็ดงาพอดี โอ้ ตายครับนี่ครับตัวแรก มันติดันงาออกแล้วนี่ เอาตัวนึงครับตายแล้ว แต่ว่าผมต้องไปแก้ไขโดยการ เฮ็ดงาใหม่ครับครั้งแรกในชีวิตเขา บ่เคยเฮ็ดครับ เบิ่งแต่ใน YouTube ผมต้องไปเปลี่ยน ผมเบิ่งอีกเจ้านึงเพิ่นเฮ็ดจังซี่ครับ เอาแนวล็อกไว้ครับ เอาเราต้องไปแก้ไขครับ ถือว่าได้ตัวนึงครับ มาครับมาลุ้นหลังต่อไป ใส่ไปเดี๋ยวละนี่เด้ ใส่ดามไป3อันแล้วได้ตัวนึงครับ อันที่4ที่เป็นยังไง โอ้เฮ็ดมันดันงานเลย นี่ครับมันดันงาออกครับ เข้าอยู่แต่มันดันงาออกครับ ต้องไปแก้ไขปรับปรุงหลายเติบเลยครับ โอ้ นี่ก็พลาดครับผม ไปอีกครับไปเรื่อยๆ อ๋อหลังนี่เป็นยังไง คืออยู่บ่ ไม่มีตัว อ๋อดิ้นครับดิ้น ดิ้นอยู่ครับนี่ครับทางในนี่ครับ ถืออยู่ครับตัวนี้ งาบ่บิดบ่เปิดครับตัวนี้ เอา เราไปเปิดอยู่บ้านครับ ตายบ่ตายย่ามันไหลออกจากถุงปุ๋ยครับ เอามาลุ้นหลังนี้ดูครับเป็นยังไง เขาอยู่บ่ เสียงดิ้นอยู่ครับ เอาตัวนี้ก็ดิ้นอีกแล้วครับ ครับ มีตัวครับ นั่นๆเห็นตัวแล้วครับเห็นวะ ตัวไม่ใหญ่ปานใดครับเอา ผ่านแล้วครับผ่านแล้วเงียป่าต้มครับถือว่าผ่านอยู่ครับ นี่ครับเอานี่ครับอีกหลังนึง เป็นไรหลังนี้ ไม่ดันงาอยู่ ตัวนี้ก็ติดครับนี่ครับ เอาเลี้ยงหลังเลยครับ นี่ครับ ดินอยู่ในหันครับ ออกไปได้ครับเอา มัน
เป็นไงคือร้อยขึ้นทั้งที่ โอ้ยที่เขาเป็นว่า ดิ้นอยู่ครับ นี่เสียงดิ้นอยู่ในนี่ครับถือครับตัวนี้ก็ถือครับ เอา ไปรุ่นน้ำกันอยู่บ้านพุ่นละครับมันว่าเป็นยังไง เบิ่งดูบางที่10เป็นยังไง บางที่10เป็นยังไง งาเป็นยังไง งาเปิดอยู่บ่ มีตัวบ่ บ่ดิ้นครับ เงียบ ไม่มีตัว มีตัวครับ เห็นครับเห็นป่ะทางไหนเนี่ยครับ เอา ผ่านครับผ่าน มีตัวอยู่ครับ ไปครับ อีกสองหลังครับ อีกสองหลังสุดท้ายครับหลังที่นี่กับหลังที่พุ่นครับไปลุ้นกันครับ เมื่อกี้ผมเห็นปลาไหลหลุดไปตัวนึง <laughs> วานบ่ติด ผมลืมเจาะหูครับบางลืมเจาะหูนะ ผมเลยเทออกทั้งปากเลย โดดออกจ้อยปลาไหล ฮะ ถือว่าตัวนั้นมันยัง บ่ได้ตัวครับ มาเบิ่งอันนี้ครับ มีตัวครับ ได้มีตัวอยู่ครับนี่ครับ เอามันครับมันครับมารุ่นหลังสุดท้ายน้ำกันครับ สิมีตัวบ่ เป็นยังไง หลังสุดท้าย เห็นหางแล้วครับ หลังสุดท้ายก็ติดครับเห็นหางครับ นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหม นี่ปลาไหลครับ เห็นหางกันหรอครับนี่มีตัวปลาไหลครับ ในบ้างนะครับ นี่ครับ ใส่มาทั้งหมด15อันครับมาเบิ้งตัวปลาไหลครับมานะครับ ที่ได้จากตัว อันนี้มันตัวตายตัวหนึ่งครับมันบังน้อย
ตัวไหนยังไม่ตายบ้าง
บังน้อยมันตายครับ นี่ครับมาเบิ้งครับที่ได้จากตัวกัน เงียปลาต้มครับ นี่ลูกซ้ายก็มาให้กำลังใจ2 3ครับตัวนี้3ครับตายหนึ่งครับบังมันน้อยครับ นี่เขาต้องเปลี่ยนบังใหญ่ครับตรงนี้3เลย
ตัวใหญ่ได้
นี่ครับหลังต่อไปมาลุ้นครับว่าจะได้จากตัว ตัวหนึ่งครับใหญ่ครับตัวนี้ตายโอ้ตายโคโลเลยวะ เสียดายดิ ตัวใหญ่ครับ นี่มีอยู่บ่ รุ่นน้องกันครับ ตัวหนึ่งครับ
อ๋อ อย่าไปเฮ็ดแม่อย่าไปจับกล้อง
นี่ทรงหนักๆเบิ้งครับมันหนักๆครับมีอีกตัว
โอ้ถาม
สองตายหนึ่งนี่ครับบังน้อยครับต้องเปลี่ยนเป็นจาก2
ไปนั่น
นิ้วที่พอดีครับ บางนิ้วครึ่งผมว่าบ่ผ่านมันตาย
อืม
มาดูตัวนี้ครับ
โอ้
หนึ่งตัว
ดูกล้องดิ
มาดูตัวนี้ครับมีจากตัวครับเอาเบิ้งทำกันอีกครับ
โอ้ตัวใหญ่ไว้
ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ครับตัวนี้
นี่
อย่าไปบังก็ไปบังกล้อง
เดี๋ยวอีกอันนึงนี่ครับ นี่อันนี้เอาออก นี่ครับ ตัวหนึ่งครับใส่บังปลาไหลครับเงียปลาต้ม
โอ้ตัวนี้
พอได้กินครับนี่ โอ้ตายก็มีครับ นี่ครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับใส่บัง15อันครับเมียปลาต้ม ถือว่าพันอยู่ครับได้ตัวครับ ปลาบังนิ้วหนึงผมว่ามันตายครับ ตายไป3ครับเห็ดหลุดไปตัวนึง เอาเบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ